กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมไม่เลยคนเดิมกับ Lineage2M นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆในสมาชิกกิลฟินิกครับเอาทักทายกันหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู สวัสดีครับฟูโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตีเจ้าตัว คอซัตเซปเตอร์นะครับ ที่ drop ตำราม่วงด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปฟรีปล่อยรันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเสียงเพื่อนๆใน Discord พูดด้วย โอเค ไปลุยกัน รอเพชรใช่ไหม
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หันมาหันมา
รอพระด้วยครับ
ก็คลิปนี้ระวังเรื่องหำยงหำใหญ่กันด้วยนะครับ ระวังพูดหลุดออกมาในคลิปไม่ดีนะ
โอเค
นี่ไปกันยัง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงจะครบแล้วแป๊บนึง
เหลือแค่เนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราไม่ได้รีบมาเลยนะครับ แต่เราแค่รอเป็นน้องเพชรคนเดียวครับ ทุกคนรอเพชรอยู่นะ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวคนอื่นรออยู่
รอแสบรอตัวแสบ
คุณถั่วมายังเนี่ยคุณถั่ว
ผมขอโทษแล้วกันนะ
ก็นี่มีสมาชิกทั้งกิวหลักนะครับ แล้วก็กิวพันนะครับ
พี่ก็ยัง
จริงๆก็กิวเดียวกันหมด
ตัวขนาดแบบพวกเพชรนะไม่ไหวนะตีทุกตัว
ใช่ อยากฟังเสียงสาวๆในกิวอะครับ มีไหมครับตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
แปลกๆแน่นี่
มีไหมมีไหม คุณป่านเนี่ย คุณหมิวเงี้ยอยู่ไหม แหม
เงียบกริบ
เงียบกริบ เหงาเลย
อยู่
เหงาเลย เพชรมายังอ่ะ
เหลือแต่อาหวังนะน้อง
เหลือแต่อาหวัง
นั่งกันตลอดอาหวัง
ซึ่ง
ก็ได้พี่ไปป้องกันสองไม่เป็นไรมากหรอก
ไป
เดี๋ยวรอเพชรมารอเพชรมา ซึ่งบอสตัวนี้ก็จะค่อนข้าง อึด
พี่มาไปรอแล้ว
และก็เสียเวลามากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มตีกันที่อาวุธมือถูกไหมแล้วค่อยไปศีรษะ ไล่ไป
การใครจะหลุมแดงคนแรก
มาดูกันนะครับพกยาพกอะไรมากันให้พร้อม คุณขนมหมีไม่มีตี้นะ คุณเซเลบริตี้ด้วย ทำตี้กันด้วย
โอ้ยืนรอกันเต็มเลยเหรอ
สวัสดีคุณโต๊ดนี่คุณโต๊ดมาแล้วอย่าเพิ่งตีนะคุณทัวร์อย่าเพิ่งเข้าไปใจเย็น เบรกก่อน
สังเกตว่ามีขนมหมี่ขนมหมอย
มาแล้วครับ คนเปิดนะครับ วิ่งมาแล้วครับเลจิออส พร้อมแล้วก็วิ่งเข้าไปตีได้เลยครับผม
เดี๋ยวผมยืนเลเซอร์ให้
ตีมือก่อนนะ
ลืมครับ
ตีมือก่อน
เจ็บอ่ะ
ฟูบัฟนะครับฟูบัฟ
มาก
ไม่ได้บัฟเลย
ใครไม่มีที่ไม่มีอาเคนระวังเลเซอร์นะครับ
ระวังเลเซอร์ล้มนะครับ บอสมันจะโจมตีประมาณสัก6ฮิตถึง7ฮิตน่ะแล้วมันถึงจะยิงเลเซอร์ นับฮิตตีอ่ะไม่ว่าจะเป็นทุบหรือเป็นช็อตพื้น
ขยับไปหน่อยเดี๋ยวคุณเซอร์ซิกเลยนะขยับไปหน่อย เดี๋ยวโดนบ่อเดี๋ยวโดนบ่อ
นะคนูให้มายืนยิงตรงเนี้ยเห็นป่ะเห็นผมยิงป่ะ อยู่ตรงคุณอาร์ตหัวแดงอ่ะนั่นแหละ ยิงถึงนะ แต่มันจะไม่โดนหมัดมันจะไม่โดนพื้น
ไม่ไปอยู่ใต้แขนเหมือนวันนั้นเหรอ
ไม่เอาแล้วครับใต้แขนผมบอกเลย
เปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนใจแล้วเหรอ เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ประสบสัมผัสที่เจ็บเลย
ให้รู้เลยว่ากิลเรา Arcane Shield เยอะแค่ไหนนะครับ กางเขนพึบพึบ ถึกจัดจัด
มีศพแล้ว
ใครตายวะไอคนแรก
ใครตายตีมือแล้วบอกเลย
อุ้ย stun หมู่เพราะมือแตกครับโอเควิ่งไปครับวิ่งไปต่อ เพราะเมื่อกี้มือแตกนะ
จบ phase แล้วเหรอ
จบ phase แรกแล้วครับเพราะวันนี้เรามาครบเรามาตั้งกี่คนดูดิ
คนเยอะมีแอนช้ามายัง
ตกใจ
แอนช้ามายัง
เออ
แอนช้ามา
ช้ามาเมื่อกี้เห็นอยู่มาคนตัวอยากตีไม่มาไม่รู้จะว่าไงแล้ว
มันว่านี่ไม่ใช่ภาพที่มันคิดไว้ก็คือแบบคนแม่งมาเยอะมาก
เออ
มันคิดว่ามันจะมาแบบแค่ 5-6 คนเลย
ตีต่อครับศีรษะ
คิดยอมมัน
เพราะเราเคยมาแล้วมันยาก
ตอนนี้เราเตรียมตัวมาดีไงรอบแรกคือ1ชั่วโมงเต็ม
1ชั่วโมง2นาทีรอบแรก
เออ1ชั่วโมง
ที่ไม่ได้บัฟ
อ๋อไม่ได้รับเหรอ
โอ้ยโดนเลเซอร์
คนแรก
ท่าที่เป็นปัญหาคือท่าเลเซอร์นะครับ กับออร่าสายฟ้าที่พื้น
ไม่หมายถึงว่าไอ arcane
เรียบร้อย
จะตายแล้ว
ตายตีมือนะบอกเลย ห้ามตายห้ามตาย
ตอนนี้เหมือนบางคนไม่มีตี้เนาะ เพราะว่ามันตี้มันแน่นแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจับพยายามแต่ตอนบอลจริงก็ต้องจับตี้ประจำกันได้แหละจับตี้ให้อยู่ด้วยกันบ่อยๆจะได้เล่นกันเข้าๆมือ เรียบร้อยหนึ่งศพใครเอ่ย
เฮ้ยพี่บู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 
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เมื่อกี้กี่นาทีเอง5 นาทีถึงปะ
ไม่ถึงหรอพี่
มืออะ
แป๊บเดียวแค่นั้นอ่ะ
เออ เร็วมาก
โอเคอย่างเอา
เนี่ยแตกแล้วเร็วมาก
มันโคตรเร็ว
ต่อไปคือตัวคอแล้วครับ
เฮ้ยเจอที่โคตรระวังนะตรงนั้นอ่ะ
เออใครที่ยืนใกล้ๆระวังโดนช็อต เนี่ย อึกอึกอึกเลยนะ แต่ถ้ามี Arcane Shield ก็ยืนได้หมดแหละ สำหรับอาชีพพระออฟนะครับถ้าถามว่าเอา skill อะไรดี ภาพนี้คือคำตอบนะทุกคน ถ้าอยากจะเล่นเป็นปาร์ตี้หรือกิลนะภาพนี้คือคำตอบนะครับ
เคนชิลนะครับไม่ใช่ ดีไว้นะ
อยากจะเลือกดีไว้ก็ตามใจนะผมบอกก่อน
แต่เขาบอกเลย
ยังไงพระก็คือพระนะถึงแม้ว่าพระมันจะเป็นตัวที่ โกงในเกมนี้ แต่ก็อุ๊ยอุ๊ยช็อตนี่ยืนรับเลยยืนรับเลยนี่เห็นนะรถกระจึงหนึ่งเห็นนะ เพราะอุ๊ยแต่ <laughs> มีคนตาย รถกระจึงหนึ่งแต่มีคนตาย ใครวะ มันเดินมันโดน body block ไงมันออกไม่ได้
ไหนบอกกระจึงหนึ่ง
เริ่มเจ็บไงเริ่มเจ็บ
เลยบอกแค่เลเซอร์ไง
ไม่ใช่ผมไง
คนแพ้ตัวเตี้ยไงมันเลยหลบเลเซอร์ไม่พ้น
เพราะว่า skill Divine Spark เป็น damage ที่แรงก็จริงแต่ถ้าตัวบางแล้วโดนลุมตีนก็ตายได้เหมือนกันนะ
คนแตกแล้ว
นี่ผมเหมา
อยากได้รับเลดแดนเซอร์กับโซซิเกอร์มีใครมีบ้างนอกจากนี้ไหม
ที่พี่หมีตัวพี่หมี
ดูอ๋อเมื่อกี้คุณ คิสุจูตายเขาไม่มีตี้ไง
ใช่ผมก็ด้วย
พี่หมีเต็มกันไหม จริงค่ะ ที่ทำ
ดูจอเดี๋ยวโหจอแบบกางเขนยังสวย
โอ้โคตรดี
ไอเบนไม่อยู่อ่ะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงไอเบนแล้วงงเหงาอ่ะ
เออ
เขาไม่อยู่ของม่วงตกแน่
เฮ้ยบอสมันเข้าเฟสสัตว์สุดท้ายแล้ววะ
ใช่ใช่ครับใช่เรียก
มันยังไม่เรียกลูกเลยยังไม่เรียกเลย
เออต้องเรียกลูกก่อน
ต้องเรียกลูกก่อน3 รอบ
ตอนนี้8 นาทีถ้าหักเวลาที่รอเพชร2 นาทีก็เราตีกันมา6 นาทีนะ
เดี๋ยว ไม่ต้องเน้นสิ
เพราะในคลิปมัน8 นาทีตอนนี้ ชิลมากครับชิลมาก เห็นแต่ถ้าคนที่วิ่งเดินไปเดินมาคือพอดีเขาไม่มีตี้นะครับไม่มีพระอาร์เคนชิลนะ
ต้องคอยหลบต้องคอยหลบ damage
สบายครับต้องคอยหลบครับหลบแค่เลเซอร์ครับเอาจริง
วัดหันมาตีมันนับจากอะไร
damage สูงสุดอาโกต่างๆหรือมั้ง แต่เราล่ามา2 รอบ3 รอบมันเกลือทุกรอบเลยปะ
มาดูแอดมาดูแอดมาดูแอดเราว่าตีกี่ล้านรอบนี้มาดูแอดเราตีกี่ล้าน
เดี๋ยวเปิด damage ให้ดูด้วย
แอดเราตีเป็นล้านอ่ะ
ตีโคตรแรงบอกเลย
แรงจัด
ตีเพลินๆเดี๋ยวว่าต้องรอเฟสเรียกลูกก่อนนะ เพื่อนไม่ต้องฮิวก็ได้นะเล็กเล็กไม่ต้องฮิวก็ได้นะเอาจริง เล็กแค่ มี skill มี S มี mana Arcane Shield ก็พอที่เหลือให้ปั๊มยา ปั๊มยาเอา ฝากกันมาด้วยนะครับกิลฟินิกทีนะทีออน9สนใจก็มาตบได้
ผมสามผมสาม
มีใครเอานักธนูน้อยๆเข้าไปด้วยไหม
ผมนี่เตะคนในตี้เลย
ก็น้อย
อุ้ยอุ้ย มีบูลลี่
มีกางเขนเหลืองและกางเขนแดงนะครับ
หยอกๆนะครับหยอก
เนี่ยแปลว่าเราก็ตรงนี้เรามีประมาณกี่คนนะ
น่าจะประมาณ
6 ตี้
30 40 ตี้6 ตี้
ดูจากกางเขนนะแปลว่าเรามีตี้กางเขนจริงๆตี้ Arcane Shield เนี่ย6ตี้ได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะยังมาไม่หมด
พี่หัวกิวก็ยังไม่มามาแต่ลูกกิว
เออใช่ เพชรไม่ได้เป็นเพชรไม่ได้เป็นหัวกิวหรอ
ใช่ผมไม่ได้
มีคนชิปหา
ผมเป็นแค่สมาชิกกิว
สมาชิกวุฒิสภา
และที่เหลือคือกิกกี้
ที่เหลือคือกิกกี้
พี่หมอสวิตอ่ะพี่หมอสวิตพี่หมอสวิต
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าสวิตผมไงอุ้ยปั๊มหมด
อ๋อ
ตำแหน่ง
แต่ถ้าคุณ
หิวให้หน่อย
ถ้าเห็นชื่อคุ้นๆอย่างบารอนซุดก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ
เฮ้ยเหลือนิดเดียว
มัวสลับไปบัฟอยู่ตะเกียนะเกือบแตกเหมือนกัน สลับไปบัฟอยู่
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ลูกน้องมาแล้วโอเคลูกน้องด้วยนะจ๊ะ แต่ลูกน้องก็ไม่ตีป่ะยืนเอออยู่นะ
ออกมาปุ๊บก็โดน เมดกวาดเลยหน้า
นี่ถ้าเราฆ่าภายในประมาณสักไม่เกิน15 นาทีก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวนี้ ถ้ามากันเท่านี้เนาะ
มานาไม่เร่งไม่หัน
ซอยกับกางเขน
ยิงเองด้วยทั้งบัฟทั้งฮิว
โอ้มุมนี้ก็สวย มุมนี้ไม่ได้ต้องมุมนี้
ตีแรงจัง
ตีแรงตีแรงมาก
ตัวละครตัวเองเลยอยู่ใต้แจกบอส
มันไม่ได้เฉย
แป๊บนึงนะขอลบก่อน
ตอนเรา1 ชั่วโมงเรามากัน15 คน แล้วไม่ได้มี Arcane Shield กันทุกคนไง
มีแค่ตีของตีเดียว
มีแค่ตีเพชรตีเดียว
ทำไมมีลูกน้องแบบนี้ ไม่เคยเห็น
เฟสสุดท้ายแล้วไง ของม่วง
เฮ้ย mana ไม่เด้งอ่ะ
เป็นอีกแล้วเหรอ
ห
หรือว่ามันเป็นที่ buff
หรือมันมี debuff
เออ debuff บอสหรือเปล่า
ใช่ผมว่างั้นแหละเพราะว่าสังเกต3รอบมั้งที่มาล่าตัวนี้ น่าจะเป็น debuff
ไอ้สีม่วงๆไม่รู้อะไร
debuff มัน mana มันไม่ใช่ไม่เด้งนะมันเด้งนะแต่มันลดเรื่อยๆ
สามารถ teleport ได้ไม่เกี่ยวนะ
มันลดเอง mana
ลุงที่มีบอกไม่เด้งเหมือนกัน
เออ ไม่เด้ง
โดนคำสาปเหรอ
หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ mechanic ของดัน ไม่ regen mana
ก็เป็นได้
มันเลเซอร์อีกแล้ว
เรียบร้อย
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 ไม่ได้ไม่ได้
ตรงผมเนี่ย มีศพอยู่ตรงผมด้วยศพหนึ่ง
แม่พี่หมอแทงให้เรา
คุณยาจกบอกมานาขึ้นอยู่นะ
เอาให้สบายใจ
ที่นั่นตัวเจ้ไอ้ที่วันนะ
เนี่ยไม่เด้ง
มันลดเองเว้ยเพชรมันลดเอง3 1 3 1เรื่อยๆมันลดเรื่อยๆแหละ
อย่างที่ผมว่านะนั่นแหละน่าจะแบบ
มันเด้งมันเด้งแต่ว่ามันเด้งไม่ทันที่มันลด
หรือเพราะว่าเราตีระยะกะแบบเราตีนานเกินไปอะไรอย่างนี้ป่ะ มานาเลยเจนไม่ทันสัมพันธ์กับเวลา
เจนที่แบบว่ามานาหลอดมันคนจะตายไม่งั้นก็วิ่งกระเจิง
เหมือนมัน burn mana เราเรื่อย
ๆใช่ ไม่เด้งมานาไม่เด้ง
คุณเอ็นมานาเต็มตลอดอยู่แล้วล่ะแหมมีมานารีเจน
มีดมานาก็เต็มนะครับไม่ลดเลย
ไม่อึด
ไอเอฟเฟกต์ไอ้นี่ไม่ทำงานด้วยเอฟเฟกต์อยู่มานาของออฟอ่ะ
เพราะว่าน่าจะใกล้ตายแล้วปะ
หมายถึงเรานี่แหละจะตาย
ตายอะไรยืนชิวเลยเนี่ย
ลูกน้องเกิด
เดี๋ยวพี่หมอก็ลง skill หมู่ตายหมดอยู่ดีอ่ะ เนี่ยผมเดี๋ยวดูคนหิวคุณหิวใจกำลังจะตายโอ้หนีทัน
ดีไว้ต้องเข้าแล้วดีไว้ดรอปเลย
มันเด้งแบบมันเด้งแรงนะเว้ยพี่ มันเด้งที69 69 69แต่ว่า
ชื่อเอื้อ
ตาก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
ผ่านมา13 นาทีแล้วครับ เฮ้ยแต่เสียวเริ่มเสียวๆแล้วเลือดลด
ตายแล้ว
กดยาส้มก่อนเฮ้ยตาย ของแดง
ม่วง
อุ๊เดี๋ยวทุกคน
สองแดงสอง
ทุกคนอึบไว้อึบไว้ก่อนอึบไว้ก่อนอึบทุกคนขออึบก่อนอึบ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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอผมพูดก่อน
คืนให้ว่ะ
รองเท้า Dark Crystal
มันมาคืนให้ว่ะ
หมวกเหล็ก Dark Crystal
2 ชิ้นน่ะ
แล้วก็
ทั้งหมวกทั้ง
คัมภีร์เสริมพลังอุ้ยนี่ครับทุกคนการล่าบอสอันนี้น่าจะโหดสุดแล้วป่ะตอนนี้
ใช่
น่าจะโหดสุดแล้วนะในเกมตอนนี้
โอเค GG นะจ๊ะ ฝากปิดคลิปไว้ตอนนี้เลยแล้วกันนะ drop ของแดง2ชิ้นนะครับ
โอเค
โอเค
พี่หมอสลับเซ็ตโอ้ไม่รองพี่หมอได้รองเท้ารอบก่อนไป
เดี๋ยวเพจแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอปิดคลิปก่อน โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือการล่าชั้น 7 ถ้าคุณเล่นพระแล้วคุณจะเลือกระหว่าง Arcane Shield กับ Divine Spark คุณดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วลองตัดสินใจเลือกดูสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
หวานจริง
หวานจริง